บางครั้งชีวิตก็เหมือนการติดอยู่ในลิฟท์ที่กำลังเคลื่อนที่ช้าๆ ไม่ได้หยุดนิ่งซะทีเดียว แต่ก็ไม่ได้พุ่งทะยานไปไหนอย่างที่เราฝันเอาไว้ มันเป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยใช่ไหมล่ะคะ ความรู้สึกว่าเรากำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ทุกวัน แต่ในส่วนลึกของใจกลับรู้สึกว่าแค่นี้เองหรอ ไม่ได้แย่นะคะ แต่ก็ไม่ได้ยอดเยี่ยมจนหัวใจเต้นแรง ความรู้สึกเหมือนน้ำที่นิ่งสงบ ไม่ได้ใสจนเห็นก้นบ่อ แต่ก็ไม่ได้ขุ่นจนน่ารังเกียจ มันอยู่ตรงกลางระหว่างความรู้สึกทั้งสองนั้นพอดีเลย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องราวของคนที่เคยตกอยู่ในความรู้สึกแบบนี้ละค่ะ แต่เธอเลือกที่จะไม่ปล่อยให้มันผ่านเลยไปเฉยๆ เธอเลือกที่จะหยิบจับอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยมากๆ มาจุดประกายการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของเธอ เรื่องราวของคุณอหรือที่เพื่อนๆเรียกกันว่าคุณอผู้ใจดี เธอเป็นผู้หญิงวัย สามสิบ ปลายๆ ที่มีชีวิตที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบในสายตาคนภายนอก มีงานประจำที่มั่นคง มีรายได้ที่ดี มีคอนโดใจกลางเมือง และมีเพื่อนฝูงที่น่ารักรายล้อม แต่ภายใต้รอยยิ้มที่สดใส และชีวิตที่ดูเหมือนไม่มีอะไรให้ต้องกังวล คุณออกลับมีความรู้สึกเล็กๆ ที่ก่อตัวขึ้นมาอย่างเงียบๆ นั่นคือความเบื่อหน่าย มันไม่ใช่ความเบื่อหน่ายแบบงอแงอยากได้อะไรใหม่ๆ แต่มันเป็นความเบื่อหน่ายที่แฝงมาด้วยความว่างเปล่า เหมือนทุกวันเป็นสำเนาของเมื่อวาน เธอตื่นเช้า กินกาแฟเดิมๆ ขับรถไปทำงานเส้นทางเดิมๆ นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ทำงานที่เธอเชี่ยวชาญจนหลับตาทำได้ กินข้าวกลางวันกับเพื่อนร่วมงานคนเดิมๆ กลับคอนโด ออกกำลังกาย ดูซีรีส์ แล้วก็เข้านอน วงจรนี้วนซ้ำไปมาหลายปี จนเธอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหมือนฟันเฟืองเล็กๆ ในเครื่องจักรขนาดใหญ่ ที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่กลับไร้ซึ่งความหมายหรือความตื่นเต้นส่วนตัว คุณอเคยพยายามหลายอย่างนะคะ เธอเคยลองเรียนภาษาใหม่ๆ แต่ก็เลิกไปกลางคัน เธอเคยลองสมัครคอร์สวาดรูป แต่ก็ไปได้แค่ไม่กี่ครั้ง แล้วก็อ้างว่าไม่มีเวลา เธอเคยคิดจะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศคนเดียวเพื่อค้นหาตัวเอง แต่ก็ติดอยู่กับคำว่า เดี๋ยวค่อยไป รอให้ว่างกว่านี้ หรือยังไม่พร้อม เธอรู้ดีว่าเธอไม่ได้มีความสุขอย่างเต็มที่ และเธอก็โทษตัวเองอยู่ลึกๆว่า เป็นคนขี้เบื่อ เป็นคนไม่กระตือรือร้น เป็นคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ จนกระทั่งวันหนึ่ง วันที่ฝนตกพรำๆ บรรยากาศดูจะหม่นหม่นเป็นพิเศษ คุณอยืนอยู่ตรงระเบียงคอนโดของเธอ มองออกไปนอกหน้าต่างที่เห็นแต่ตึกสูงเสียดฟ้าและหยดน้ำฝนที่เกาะพราว เธอถอนหายใจยาวๆ แล้วสายตาก็ไปสะดุดกับอะไรบางอย่าง มุมเล็กๆของระเบียงที่ว่างเปล่า มีแค่เก้าอี้พับเก่าๆ กับกระถางต้นไม้พลาสติกที่ตั้งทิ้งไว้ตั้งแต่ย้ายเข้ามา ไม่มีต้นไม้หรอกค่ะ มีแต่ดินแห้งๆ กับใยแมงมุม คุณออจ้องมองมันอยู่นาน แล้วจู่ๆเธอก็มีความคิดบางอย่างผุดขึ้นมาในหัว มันเป็นความคิดที่เล็กมาก เล็กเสียจนเธอเองยังแปลกใจว่าทำไมเธอถึงไม่เคยคิดถึงมันมาก่อน ปลูกต้นไม้ดีไหมนะ เธอพึมพำกับตัวเอง มันฟังดูเล็กน้อยใช่ไหมคะ เล็กน้อยมากจริงๆ การปลูกต้นไม้บนระเบียงคอนโดที่ไม่กว้างขวางนัก จะไปเปลี่ยนชีวิตอะไรได้ แต่คุณออสตัดสินใจว่าจะลองดู เธอบอกตัวเองว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่นา วันรุ่งขึ้นหลังเลิกงาน คุณออก็ตรงดิ่งไปที่ร้านต้นไม้เล็กๆ ใกล้คอนโด เธอเดินดูต้นไม้มากมายหลากหลายชนิด ด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก มีทั้งความสงสัย ความตื่นเต้นเล็กๆ และความรู้สึกเหมือนเป็นเด็กน้อยที่กำลังเลือกของเล่นใหม่ สุดท้ายเธอก็ได้กระถางเล็กๆสองสามใบ ดินหนึ่งถุง และต้นพริกขี้หนูสวนกับโหระพามาอย่างละต้น ที่เลือกสองอย่างนี้ก็เพราะเธอชอบกินอาหารไทยที่ต้องใช้พริกกับโหระพาเยอะๆนั่นแหละค่ะ มันเป็นเหตุผลที่เรียบง่ายมากๆ แต่ลึกๆแล้วเธอกลับรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น การเริ่มต้นของเธอเป็นไปอย่างทุลักทุเล เธอไม่เคยปลูกต้นไม้จริงจังมาก่อนเลย ดินกระเด็นเลอะเทอะไปหมด เธอใส่ดินไม่ถูกวิธี การรดน้ำก็ไม่รู้ว่าต้องแช่ไหน บางทีก็มากไปจนแฉะ บางทีก็ลืมรดจนต้นไม้เหี่ยว วันแรก ๆ ต้นพริกของเธอดูเหมือนจะรอด แต่ต้นโหระพากลับเริ่มแสดงอาการไม่ค่อยดี ใบเหลืองบ้าง เหี่ยวบ้าง คุณออแอบท้อเล็กๆ แต่ก็ตัดสินใจว่าจะไม่ยอมแพ้ เธอเริ่มหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ดูคลิปวิดีโอสอนปลูกผักสวนครัวในกระถาง อ่านบทความเกี่ยวกับชนิดของดิน การดูแลแสงแดดและปริมาณน้ำที่เหมาะสม เธอเริ่มคุยกับป้าเจ้าของร้านต้นไม้ที่เธอไปซื้อของด้วย เธอเล่าปัญหาของเธอ ป้าก็ยิ้มใจดีแล้วให้คำแนะนำมากมาย ทั้งเรื่องการเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้น การผสมดินให้ระบายน้ำดีขึ้น และเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ อย่างการเด็ดยอดโหระพาเพื่อกระตุ้นให้มันแตกกิ่งก้าน สิ่งที่น่าทึ่งคือ คุณออนเริ่มรู้สึกว่า ทุกเช้า เธอมีเหตุผลที่จะตื่นนอนด้วยความตื่นเต้นเล็กๆ เธอรีบตรงไปยังระเบียง ดูความเปลี่ยนแปลงของต้นไม้แต่ละต้น วันไหนที่ต้นพริกมีดอกเล็กๆ สีขาวผลิบาน เธอก็จะรู้สึกดีใจเป็นพิเศษ วันไหนที่ใบโหระพาแตกยอดอ่อนใหม่ๆ เธอก็จะรู้สึกเหมือนได้รับรางวัลเล็กๆ น้อยๆ จากธรรมชาติ แล้วเวลาที่เธอเห็นต้นไม้ของเธอ ค่อยๆ เติบโตแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ มันก็เป็นเหมือนการสะท้อนให้เห็นถึงบางสิ่งบางอย่างที่กำลังเติบโตขึ้นภายในตัวเธอเอง คุณออนเล่าให้ฟังว่าช่วงแรก ๆ เธอคิดว่าการปลูกต้นไม้เป็นแค่การหาอะไรทำแก้เบื่อ แต่พอนานวันเข้า เธอเริ่มเห็นความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งกว่านั้น เธอบอกว่าต้นไม้สอนฉันหลายอย่างมากเลยนะ ต้นไม้สอนให้เธอรู้จักความอดทน คุณจะเร่งให้ต้นไม้โตไม่ได้ คุณต้องรดน้ำ พรวนดิน กำจัดวัชพืช แล้วก็รอคอยอย่างใจเย็น ต้นไม้สอนให้เธอรู้จักสังเกต ต้นไม้แต่ละต้นมีลักษณะเฉพาะ มีความต้องการต่างกัน คุณต้องใส่ใจถึงจะเข้าใจมัน ต้นไม้สอนให้เธอรู้จักการยอมรับความจริง บางครั้งต้นไม้ก็ตายลงไปโดยที่เราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ คุณออนเรียนรู้ที่จะยอมรับการจากไปของต้นไม้บางต้น แล้วก็เริ่มต้นใหม่ และที่สำคัญที่สุด ต้นไม้สอนให้เธอรู้จักคุณค่าของการดูแลเอาใจใส่ การให้ความรัก ความใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ อย่างสม่ำเสมอ สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้เหลือเชื่อ จากกระถางสองสามใบ ระเบียงของเธอก็เต็มไปด้วยต้นไม้นานาชนิด มีทั้งพริก โหระพา มะเขือเทศเชอรี่ ตะไคร้ แถมยังมีกล้วยไม้สวยๆ ที่เพื่อนบ้านให้มาอีกหลายกระถาง ระเบียงที่เคยว่างเปล่าและหม่นหมอง กลายเป็นสวนเล็กๆ ที่เขียวชอุ่มและเต็มไปด้วยชีวิตชีวา เป็นมุมโปรดของเธอที่เธอใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุดหลังเลิกงาน สิ่งที่ตามมาคือการเปลี่ยนแปลงในตัวคุณออน เธอไม่ได้เป็นแค่คนปลูกต้นไม้เก่งขึ้นเท่านั้น แต่บุคลิกและมุมมองชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เธอเป็นคนใจเย็นขึ้น มองโลกในแง่ดีขึ้น และที่สำคัญ เธอค้นพบพลังบางอย่างที่เคยซ่อนอยู่ภายในตัวเธอเอง พลังแห่งความมุ่งมั่น พลังแห่งความสุขจากสิ่งเล็กๆ และพลังแห่งการสร้างสรรค์ จากแค่การปลูกต้นไม้ คุณออนเริ่มมองเห็นโอกาสใหม่ๆ ในงานที่เธอทำ เธอเริ่มใช้ความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน เธอกล้าที่จะเสนอไอเดียใหม่ๆ ที่แต่ก่อนไม่เคยกล้าพูดออกไป เธอกล้าที่จะพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานที่ไม่เคยคุยด้วยอย่างจริงจัง จนค้นพบว่ามีหลายคนที่มีความสนใจคล้ายๆกับเธอ การเชื่อมโยงเหล่านี้ทำให้เธอรู้สึกว่า เธอไม่ได้เป็นแค่ฟันเฟือง แต่เธอเป็นส่วนหนึ่งที่มีชีวิตชีวาขององค์กร เธอเริ่มทำอาหารคลีนกินเอง โดยใช้ผักที่ปลูกบนระเบียง ร่างกายของเธอก็แข็งแรงขึ้น จิตใจก็สดใสขึ้น เธอเริ่มชวนเพื่อนๆมาทำกิจกรรมที่ระเบียงของเธอ จัดปาร์ตี้เล็กๆในสวนผัก และสอนเพื่อนๆปลูกต้นไม้ คุณออนผู้ใจดีคนเดิม เพิ่มเติมคือความสดใสและพลังงานที่ล้นเหลือ เรื่องราวของคุณออนสะท้อนให้เห็นถึงความจริงที่ว่า เรามักจะมองหาการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หรือแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ที่จะมาพลิกชีวิตของเราในชั่วข้ามคืน แต่บ่อยครั้งที่พลังที่เราตามหานั้น มันเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่เรามองข้ามไปในชีวิตประจำวัน สิ่งเล็กๆ ที่ดูเหมือนจะไม่มีผลอะไร แต่ถ้าเราใส่ใจลงไปอย่างสม่ำเสมอ มันจะค่อยๆ ก่อร่างสร้างตัวเป็นแรงผลักดันมหาศาล ลองคิดดูนะคะ ในชีวิตของเรามีสิ่งเล็กๆ อะไรบ้างที่เราเคยอยากทำ เคยสนใจ แต่ก็ผลัดวันประกันพรุ่ง หรือคิดว่ามันไม่สำคัญพอที่จะเสียเวลาไปกับมัน อาจจะเป็นการอ่านหนังสือเล็กๆ สักเล่ม การเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษวันละคำ การลองทำอาหารสูตรใหม่ๆ การเดินเล่นในสวนสาธารณะใกล้บ้าน หรือแม้แต่การจัดระเบียบโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เรื่องราวของคุณออนสอนเราว่า หนึ่ง. คือพลังของการเริ่มต้นที่เล็กที่สุด The power of tiny starts เราไม่จำเป็นต้องรอให้มีเวลาเยอะๆ เงินเยอะๆ หรือมีแรงบันดาลใจเต็มเปี่ยมเพื่อจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง การเริ่มต้นจากจุดที่เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ เช่น ซื้อกระถางเล็กๆหนึ่งใบ ซื้อพืชชนิดเดียวที่คุณชอบ ลองทำอะไรเล็กๆ แค่ สิบ นาทีต่อวัน เหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันลดความกดดัน และทำให้เรากล้าที่จะลอง สอง. คือความมหัศจรรย์ของความสม่ำเสมอ The magic of consistency การรดน้ำต้นไม้ทุกวัน แม้จะเป็นแค่ ห้า นาที แต่มันคือการสร้างวินัยเล็กๆ ที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาว ความสม่ำเสมอจะเปลี่ยนจากความพยายามกลายเป็นนิสัย และเมื่อมันเป็นนิสัยแล้ว คุณจะทำมันโดยไม่ต้องใช้ความพยายามมากนัก และคุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่ค่อยๆ สะสมจนกลายเป็นภาพใหญ่ สาม. คือการค้นพบตัวเองผ่านการลงมือทำ self discovery through action คุณออนไม่ได้ค้นพบความสุขและความหมายจากการคิด หรือจากการเฝ้ารอแรงบันดาลใจ แต่เธอค้นพบมันผ่านการลงมือทำ ผ่านการสัมผัสกับดิน น้ำ แสงแดด และการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตอื่น การกระทำเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ เปิดโอกาสให้เราได้สำรวจความสนใจ ความอดทน และความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเอง ซึ่งอาจจะทำให้เราประหลาดใจกับศักยภาพที่เรามี สี่. คือการเปลี่ยนมุมมองต่อความผิดพลาด reframing mistakes ต้นไม้ที่ตายไปไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือบทเรียน คุณออนเรียนรู้จากความผิดพลาดในการดูแลต้นไม้ และนำบทเรียนนั้นมาปรับใช้กับต้นไม้ต้นใหม่ และกับเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตของเราก็เช่นกัน ความผิดพลาดคือโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต ไม่ใช่จุดสิ้นสุด และท้ายที่สุด คุณออนค้นพบว่า การเพิ่มพลังให้กับการดำเนินชีวิต และการสร้างแรงผลักดันให้ก้าวต่อไปนั้น ไม่ได้มาจากสูตรสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ไม่ได้มาจากคำพูดสวยหรู แต่มาจากการตัดสินใจเล็กๆ ที่เราเลือกทำในแต่ละวัน การตัดสินใจที่จะให้เวลากับสิ่งที่เราสนใจ การตัดสินใจที่จะดูแลตัวเองให้มากขึ้น และการตัดสินใจที่จะเชื่อมั่นในพลังของการเริ่มต้นเล็กๆ ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกเหมือนคุณออนในวันแรก ๆ ที่ยืนมองระเบียงว่างเปล่า ลองถามตัวเองดูนะคะว่า มีกระถางเล็กๆ ใบไหนในชีวิตของคุณที่รอการเริ่มต้นอยู่บ้าง ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แค่เริ่มปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความสนใจ หรือความตั้งใจเล็กๆ ลงไปก่อน แล้วคุณจะประหลาดใจว่าเมล็ดพันธุ์เล็กๆ นั้นจะค่อยๆ เติบโต และเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในทิศทางที่คุณอาจไม่เคยคาดคิดเลยทีเดียว จำไว้เสมอนะคะว่า พลังที่ยิ่งใหญ่มักจะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่เรามองข้ามไปเสมอ เหมือนต้นพริกขี้หนูสวนบนระเบียงของคุณออน ที่ให้ผลผลิตมากมาย และรสชาติจัดจ้าน เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลทั้งๆที่มันเริ่มต้นจากแค่ความเบื่อหน่าย และการตัดสินใจซื้อกระถางต้นไม้เล็กๆ เพียงไม่กี่ใบเท่านั้นเองค่ะ